เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในค่ำคืนนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ตามติดตัวคุณหนุ่ม ที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ย ไปทุกที่เลย แล้วผมจะบอกว่าก่อนที่จะรับฟังเรื่องนี้นะครับ เตรียมกระดาษทิชชู่กันเอาไว้ด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเศร้ามากจริงๆ และผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังจนจบเนี่ย คิดไม่ถึงแน่นอนว่าตอนจบมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองปิดไฟเพื่อสร้างบรรยากาศแล้วก็ ลองหลับตาจินตนาการภาพไปตามเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณหนุ่มเขาได้ส่งเข้ามา เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปประมาณสัก6ปีที่แล้ว ถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ย ตัวคุณหนุ่มที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาอายุประมาณสัก29ปี ในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขามีแฟนสาวคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่าอุ้มนะครับ คืออุ้มกับคุณหนุ่มเนี่ย คบหากันมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลายเลย จนเรียนจบมหาลัยแล้วก็จนมาทำงาน จนกระทั่งตอนเนี้ยอายุ29แล้ว ในระหว่างที่คบหากันมาเนี่ย ทั้งสองคนไม่เคยมีปากมีเสียงทะเลาะกันหนักๆเลยนะ จะมีกันก็แค่ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆตามประสาแฟนทั่วไป ด้วยความที่ว่าคุณหนุ่มเนี่ยเขาก็วัยอายุจะเข้าเลข3แล้วนะ เขาก็เลยมีแพลนในหัวว่า อยากจะพาอุ้มเนี่ยไปเที่ยวทางจังหวัดภาคใต้จังเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้อุ้มเคยบอกว่าเธออยากจะไปเที่ยวทะเลทางภาคใต้ เพราะว่าที่นั่นน่ะมันสวยแล้วเธอก็ไม่เคยไปมาก่อนเลย ส่วนตัวคุณหนุ่มเองเนี่ยเขามีแผนในหัวว่า เขาตั้งใจจะพาอุ้มไปเที่ยวที่นั่น แล้วก็จะขออุ้มแต่งงานที่นั่นเลย ซึ่งอันเนี้ยผมก็มองว่ามันโรแมนติกมากๆเลยนะ คราวนี้พอถึงวันฤกษ์งามยามดี ก็ถึงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยออกเดินทางกันพากันลงใต้ไป จังหวัดที่ไปในตอนนั้นเนี่ยก็คือจังหวัดภูเก็ตนะครับ คราวนี้พอไปถึงโรงแรมที่ภูเก็ตเนี่ย ตอนนั้นมันก็เป็นเวลาประมาณสัก 4-5 โมงแล้วล่ะ พอไปถึงภายในวันนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทำ แล้วโดยส่วนตัวอุ้มเองเนี่ย เธอบอกว่าเธอเพลีย เธออยากที่จะนอนพักผ่อน ในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็เลยให้อุ้มเนี่ยนอนพักในโรงแรมไปก่อน ส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะออกไปซื้ออาหารข้างนอก แล้วเดี๋ยวจะซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มของกินเล่นเนี่ย มาฝากอุ้มที่โรงแรมด้วย คราวนี้หลังจากที่คุณหนุ่มเขาออกไปซื้อของข้างนอกโรงแรมเนี่ย ตอนนั้นก็ใช้เวลาประมาณสักเกือบๆจะครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ หลังจากที่เสร็จธุระเรียบร้อยปุ๊บเขาก็รีบกลับมาที่โรงแรม คราวนี้พอคุณหนุ่มเขากลับมาถึงโรงแรมเนี่ย ก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาแล้วก็เดินตรงไปที่ห้อง แต่ปรากฏว่าพอไขประตูห้องเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่เห็นว่าอุ้มนอนอยู่ที่เตียง ในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็ตะโกนเรียกนะครับว่า อุ้ม อุ้ม ในตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเธออยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า แต่พอเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู มันก็ไม่ได้มีใครอยู่ในนั้น ในห้องเนี่ยไม่ได้มีใครอยู่เลย คุณหนุ่มเขาก็เลยลองโทรศัพท์ไปหาอุ้มดู แต่ว่ามือถือของอุ้มเนี่ย มันกลับวางอยู่บนหัวเตียงไม่ได้เอาไปด้วย แล้วตัวเธอเนี่ยอยู่ไหน ตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็เริ่มที่จะไม่ค่อยสบายใจแล้วนะ เขาก็เดินลงมาที่ล็อบบี้ข้างล่างเพราะคิดว่าอุ้มเนี่ยเดินลงมารอข้างล่างหรือเปล่า แต่ในใจตอนนั้นก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเธอจะลงมารอข้างล่างจริงๆเนี่ย ทำไมถึงไม่โทรบอกกันก่อนเขาจะได้รู้ถูกต้องไหม คราวนี้พอเดินลงมาที่ข้างล่างล็อบบี้เนี่ย ตรงบริเวณนั้นมันก็จะมีเก้าอี้เอาไว้รับแขกอยู่หลายตัวเหมือนกัน คุณหนุ่มเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าอุ้ม นั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง ที่มันหลบมุมอยู่ ลักษณะการนั่งของอุ้มเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับคนนั่งทั่วไปนะ แต่ว่ามันจะเป็นการนั่งแบบหันหน้าเข้ามุมคือหันหน้าเข้ากำแพง แต่คุณหนุ่มเนี่ยเขาเห็นข้างหลังเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเนี่ยเป็นแฟนเขาแน่นอน ตอนนั้นเขาก็เลยเดินไปจับไหล่อุ้มแล้วก็บอกว่าเธอมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไอ้จังหวะที่คุณหนุ่มเขาจับไหล่อุ้มเนี่ยนะ อุ้มเธอก็มีอาการตกใจสะดุ้งขึ้นมา พอเธอหันมาแล้วเห็นว่าเป็นคุณหนุ่มเนี่ย เธอก็บอกว่า ไม่มีอะไร แค่ลงมาเดินเล่นข้างล่างเฉยๆในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะเขาก็บอกว่าปะงั้นก็ขึ้นไปกินข้าวก็ได้แล้วซื้อของมาเยอะเลย หลังจากที่ทั้งสองคนพากันขึ้นมาบนห้องเนี่ย ในระหว่างที่กินข้าวกันอยู่ คุณหนุ่มเขาก็เห็นอาการผิดสังเกตอย่างหนึ่งว่า อุ้มเนี่ย เธอมีอาการเหมือนหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเธอเนี่ยหันมองซ้ายทีขวาที เหมือนคนที่ไม่ได้มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณหนุ่มเขาก็ยังไม่ได้ถามอะไรนะ ก็คิดแค่ว่า มันอาจจะแปลกที่แปลกถิ่นเธอก็เลยเป็นแบบนี้ละมั้ง คราวนี้หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงช่วงหัวค่ำ ทั้งคู่ก็พากันอาบน้ำเตรียมตัวที่จะเข้านอน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคุณหนุ่มเขาตั้งใจจะพาอุ้มไปเที่ยวที่เกาะที่เธออยากจะไป แล้วก็จะขอเธอแต่งงานที่นั่น ในคืนแรกก็ผ่านไปด้วยดีโดยที่ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น พอถึงเช้าวันต่อมา คุณหนุ่มก็พาอุ้มไปเที่ยวกันตามประสาคนรักทั่วไปนะครับ ก็ไปเที่ยวกันตั้งแต่เช้าเลย พอตกเย็นพระอาทิตย์เริ่มตกบรรยากาศเริ่มดี คุณหนุ่มก็เลยขอเซอร์ไพรส์อุ้มโดยการขอแต่งงาน ซึ่งแน่นอนแล้วว่าอุ้มเนี่ยเธอก็ตอบตกลงอยู่แล้ว ในตอนนั้นเธอก็น้ำหูน้ำตาไหลเลยนะเพราะว่าเธอเนี่ยดีใจมากๆเลยที่จะได้มีครอบครัวสักทีหนึ่ง หลังจากที่ทั้งสองคนหวานชื่นกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาตอนนั้นมันก็เริ่มที่จะมืดค่ำแล้ว คุณหนุ่มเขาก็เลยพากันกลับมาที่โรงแรม พอกลับมาถึงโรงแรมทั้งสองคนก็นั่งเล่นนั่งดูโทรทัศน์ไป จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันปาเข้าไปประมาณสัก 4 ทุ่มแล้ว ซึ่งคุณหนุ่มเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวเข้านอนละเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขาจะต้องเช็คเอาท์ออกและเขาก็จะต้องขับรถกลับด้วย คราวนี้หลังจากที่ทั้งสองคนเริ่มเข้านอนเนี่ย จังหวะนั้นเอง คุณหนุ่มเขาก็ยังไม่รู้นะว่าอุ้มหลับไปแล้วหรือยัง แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ได้หลับแบบสนิท ยังกึ่งหลับกึ่งตื่นยังพอรู้ตัวอยู่บ้าง และไอ้จังหวะที่คุณหนุ่มเขากำลังจะเคลิ้มหลับเนี่ย เขาก็รู้สึกได้ว่า บนเตียงที่เขานอนอยู่ฝั่งอุ้มเนี่ย มันมีลักษณะเหมือนกับว่าเตียงมันยวบลงไป คล้ายๆกับว่าเหมือนมีใครบางคนมันนั่งหรือมันนอนอยู่บนเตียงแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณหนุ่มเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะเขาก็อยู่ในอาการที่สลึมสลือง่วงเต็มที่แล้ว ในตอนนั้นเขาก็ทำการเอื้อมมือไปกอดอุ้มที่เธอกำลังนอนอยู่ แต่ว่าในจังหวะที่คุณหนุ่มเขาเอื้อมมือไปกอดอุ้มเนี่ย เขาบอกว่า เขารู้สึกว่าไอ้มือข้างเนี้ย มันเย็นผิดปกติ มันเย็นแบบบอกไม่ถูกอะ แต่ว่าในตอนนั้นนะเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ เขาก็คิดแค่ว่ามันอาจจะเป็นพัดลมแอร์เนี่ยมันสวิงเป่าลงมาก็ได้มันก็เลยรู้สึกเย็นแบบนั้น ในคืนนั้นทั้งคู่ก็เผลอหลับไป จนกระทั่งเช้าวันต่อมา หลังจากที่ทั้งสองคนตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย อุ้มเธอก็บอกว่า นี่เธอ เมื่อคืนน่ะนอนไม่ค่อยหลับเลย ยังรู้สึกเพลียๆอยู่เลยเนี่ย คุณหนุ่มเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็คเอาท์เสร็จแล้วอ่ะเธอค่อยขึ้นไปนอนต่อบนรถก็แล้วกัน หลับไปเลยยาวๆและในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังอยู่บนรถเตรียมตัวที่จะขับรถกลับบ้านกันเนี่ยอยู่ๆอุ้มเธอก็เอ่ยปากพูดขึ้นมาว่า นี่เธอ ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะ พอดีว่าตอนที่อยู่โรงแรมเนี่ยฉันยังไม่กล้าเล่า ตอนนั้นคุณหนุ่มเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ย อุ้มจะเล่าอะไรให้ฟังวะ เขาก็บอกว่าอ่ะมีอะไรไหนลองเล่ามาสิ อุ้มเธอก็บอกว่า เธอจำวันแรกได้ไหม วันที่เรามาถึงที่โรงแรมแล้วเธอออกไปซื้อของข้างนอกแล้วฉันนอนอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะ คือในตอนนั้นอุ้มเธอบอกว่าเธอเนี่ยนอนเล่นอยู่ที่เตียง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเปิดประตูห้องเข้ามา ในตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่าเป็นคุณหนุ่มหรือเปล่าเธอก็เลยไม่ได้สนใจไม่ได้หันกลับไปดู แต่แล้วอยู่ๆเนี่ยมันก็มีเสียงเสียงหนึ่งเป็นเสียงของผู้หญิง พูดขึ้นมาว่า มึงออกไป นี่มันที่ของกู พอคุณอุ้มเธอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็รีบหันหน้าไปดูทันทีเลย ปรากฏว่าสิ่งที่เธอเห็นอยู่ในตอนนั้นก็คือ มันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเงาดำๆมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่รู้ได้เลยว่าร่างเนี้ยเป็นผู้หญิงแน่นอน เธอกำลังยืนอยู่ที่มุมห้อง แล้วก็ยกมือขึ้นมาชี้นิ้วมาทางคุณอุ้ม แล้วก็บอกว่า มึงรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย นี่มันที่ของกู พออุ้มเธอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็เลยรีบวิ่งลงมาข้างล่างที่ล็อบบี้ ในตอนแรกเนี่ยเธอกลัวมากเลยกลัวจนไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง แม้กระทั่งตัวคุณหนุ่มเองเธอก็ไม่กล้าที่จะเล่า เพราะกลัวว่าถ้าเล่าไปแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเธอจะมาทำอะไรหรือเปล่า คราวนี้พอมาถึงคืนที่สอง ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ สาเหตุที่อุ้มเธอบอกว่าเธอเพลียเธอนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยก็เพราะว่า เธอบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย ตอนที่เธอนอนไปแล้วเหมือนหลับไปแล้วเนี่ยแหละ เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคน มายืนอยู่ที่ข้างเตียงฝั่งที่เธอนอนอยู่ พอหลีตาขึ้นมามองเนี่ย ก็ถึงได้เห็นว่ามันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาดูน่ากลัวมากๆเลย เป็นผู้หญิงผมยาว หน้าซีดตัวซีด หน้าตาเนี่ยดูน่ากลัวมากๆมายืนอยู่ที่ข้างเตียงของเธอ จากนั้นพอผู้หญิงคนนี้เธอเห็นว่าอุ้มเห็นเธอแล้วเนี่ย เธอก็ค่อยๆนั่งลงบนเตียง แล้วก็ค่อยๆชะโงกหน้ามาใกล้ๆกับใบหน้าของอุ้ม แล้วก็มากระซิบข้างๆหูว่า มึงอยากจะลองดีกับกูจริงๆเหรอ กูบอกให้มึงไปตั้งแต่เมื่อวาน ทำไมมึงยังอยู่ จะลองดีกับกูใช่ไหม ในจังหวะนั้นเองเนี่ย อุ้มเธอก็บอกว่า เธอพยายามร้องกรี๊ดนะ พยายามที่จะปลุกคุณหนุ่ม แต่ว่าเธอทำอะไรไม่ได้เลย ร่างกายมันขยับไม่ได้ แต่จะนอนมันก็นอนไม่หลับอีก คือเธอได้แต่นอนรู้สึกตัวอยู่แบบนั้นน่ะ จนมาถึงเช้านี่แหละ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมเช้าวันนั้นน่ะ หน้าตาอุ้มมันดูโทรมและดูเหมือนคนอ่อนเพลียตลอดเวลา แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยพอคุณหนุ่มเขาได้ยินเรื่องที่อุ้มเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย ด้วยความที่ว่าเขาก็ไม่เห็นกับตาตัวเองเนาะ คุณหนุ่มเขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เอาจริงๆแล้วคุณหนุ่มเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่ว่าตั้งแต่คบกันมากับอุ้มอ่ะมันก็ไม่มีสาเหตุอะไรนะที่อุ้มจะมาโกหกเรื่องแบบเนี้ย ในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็เลยบอกว่า อ่ะโอเคเธอไม่เป็นไรแล้วไม่มีอะไรแล้วล่ะ ไม่ต้องคิดมากตอนเนี้ยพักผ่อนให้เต็มที่เถอะนอนไปเลย เดี๋ยวเรากลับไปถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพาคุณไปทำบุญให้กับผู้หญิงคนนั้นก็แล้วกัน พออุ้มเธอได้ยินแบบนั้นเนี่ย เธอก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย ที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเธอก็ได้ระบายเรื่องที่เธอเจอมาเมื่อคืนให้กับใครสักคนฟัง หลังจากนั้นเธอก็หลับไปบนรถ แต่หารู้ไหมว่า หลังจากนั้น มันจะเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าที่สุด ในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งเลย ภายในคืนนั้นหลังจากที่ทั้งคู่กลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าเกือบ 5 ทุ่มละ พอกลับมาถึงบ้านทั้งสองคนก็ไม่มีแรงที่จะทำอะไรละเพราะว่าต่างคนก็ต่างเพลียทั้งคู่ อยากที่จะอาบน้ำนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขามีนัดกันที่จะไปทำบุญ คราวนี้พอถึงเช้าวันต่อมา ปกติแล้วเนี่ย อุ้มเธอจะต้องตื่นก่อนคุณหนุ่มตลอดทุกครั้งเลย เธอจะตื่นแล้วก็มาปลุกคุณหนุ่มทุกครั้ง แต่ว่าในเช้าวันเนี้ย หลังจากที่คุณหนุ่มเขาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็ยังเห็นว่าแฟนสาวของเขายังคงหลับอยู่ คุณหนุ่มเขาก็เลยทำการเขย่าปลุกอุ้มไปว่า เธอ เธอ ตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปทำบุญกัน แต่สิ่งที่มันผิดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวอุ้มอ่ะ ทำไมมันเย็นจังเลย เธอไม่สบายหรือเปล่า และสิ่งที่มันทำให้คุณหนุ่มเขารู้สึกกังวลไปมากกว่านั้นก็คือ เขาเขย่าตัวอุ้มเพื่อปลุกอยู่พักหนึ่งเลยนะ แต่มันกลับไม่มีท่าทีที่ว่าเธอจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเลยอะ คุณหนุ่มเขาก็เลยเอานิ้วไปอังดูตรงบริเวณจมูก และนั่นมันก็ทำให้เขาตกใจช็อกทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะว่าร่างแฟนสาวของเขาที่เพิ่งขอแต่งงานไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย ตอนนี้ กลับกลายเป็นร่างไร้ลมหายใจไปแล้ว ภายในเช้าวันนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะ ทั้งครอบครัวคุณหนุ่มหรือแม้กระทั่งครอบครัวอุ้มเองก็ตามเนี่ย ก็ตกใจช็อกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ว่าอุ้มเนี่ยเป็นแบบนี้ได้ยังไง คราวนี้พอหลังจากที่รอผลชันสูตรจากทางนิติเวชเนี่ย เขาก็บอกว่า อุ้ม เธอเสียชีวิตจากอาการช็อกจนหัวใจวาย แล้วที่ดวงตาเนี่ยมีเส้นเลือดฝอยแตกด้วย มันคล้ายกับว่าคนเจออะไรบางอย่างจนช็อกไป ตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะ คุณหนุ่มเขาก็โดนทางตำรวจเนี่ยสอบสวนว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าคุณหนุ่มเขาก็ปฏิเสธไปนะว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงๆ ตื่นเช้ามาเขาก็เห็นว่าแฟนเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว และเขาก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวที่อุ้มเธอเล่าให้ฟังนะว่า ตอนที่เธอไปพักโรงแรมเนี่ยเธอเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งทำกับเธอแบบนี้แบบนี้ เพราะเขาคิดว่าถ้าเขาเล่าเรื่องนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไร้สาระมากๆเลย แล้วการตายที่จะบันทึกลงไปในประวัติคดีเนี่ย ทางตำรวจเขาไม่มีทางที่จะเขียนเรื่องผีเรื่องวิญญาณลงไปในประวัติคนตายแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณหนุ่มเองเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่า เขาไม่รู้เรื่องราวการตายของอุ้มแต่อย่างใด แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยเขาสงสัยว่า เฮ้ย ไอ้พวกผีหรือวิญญาณเนี่ยมันสามารถเอาชีวิตของคนเราไปด้วยจริงๆหรอ เขาไม่อยากจะเชื่อเลย ในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณหนุ่มเขาเสียใจมากๆเลยนะ ที่ว่าแฟนสาวของตัวเอง ที่เพิ่งขอแต่งงานไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ย ต้องมาพรากจากไป โดยไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากจัดพิธีงานศพให้มันดีที่สุด ในระหว่างที่จัดงานศพกันอยู่นั้นเนี่ย ในคืนที่3ก็คือคืนสุดท้ายและก่อนที่จะเผาพรุ่งนี้ ในคืนนั้นเนี่ยคุณหนุ่มเขาก็นั่งฟังพระสวด แต่ในระหว่างที่พระท่านกำลังสวดอยู่เนี่ย คุณหนุ่มเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังออกมา คือเขาได้ยินตั้งแต่ในระหว่างที่พระเริ่มสวด จนกระทั่งถึงพระสวดเสร็จเลยนะ เสียงร้องไห้เนี่ยมันก็ยังคงดังอยู่พอพระสวดเสร็จ มันก็หายไป แล้วหลังจากที่พระท่านสวดเสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็กำลังจะเตรียมตัวเดินลงจากศาลาไป อยู่ๆก็ได้มีหลวงพ่อรูปหนึ่ง ซึ่งดูแล้วท่านก็น่าจะเป็นพระแก่พรรษาแล้วล่ะ อยู่ๆหลวงพ่อรูปเนี้ย ท่านก็เดินมาบอกกับคุณหนุ่มว่า โยม โยมเป็นอะไรกับคนตายหรือเปล่า คุณหนุ่มเขาก็บอกว่า อ๋อพอดีผมเป็นแฟนเขาครับ พระรูปนี้ท่านก็บอกว่า โยม โยมรู้ไหม ในระหว่างที่พระกำลังสวดทำพิธีกันอยู่เนี่ย อาตมาเห็นผู้หญิงคนเนี้ย มานั่งข้างๆโยม แล้วก็ร้องไห้ หันมองโยมตลอดเลยนะ หลังจากนี้เนี่ยโยมก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เธอบ่อยๆหน่อยก็แล้วกัน พอคุณหนุ่มเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย เขาก็ฉุกคิดขึ้นมาในหัวว่า เฮ้ย หรือว่าเรื่องผีเรื่องวิญญาณแบบเนี้ย มันจะมีอยู่จริงๆวะ เพราะว่าท่านเป็นพระเนี่ยท่านไม่น่ามาพูดเล่นนะ และหลังจากที่ทำพิธีสวดศพเผาอุ้มเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้น คุณหนุ่มเขาก็กลายเป็นคนเก็บตัวไปเลยนะ ไม่ออกไปเจอเพื่อนไม่ออกไปเจอใครเลย และในทุกๆคืนก่อนนอนเนี่ย คุณหนุ่มเขาก็มักจะพูดลอยๆออกมาตลอดเวลาว่า อุ้ม ถ้าคุณยังอยู่อ่ะคุณมาหาผมหน่อยนะผมคิดถึงคุณมากๆเลย แต่ว่าในทุกคืนที่เขาพูดแบบนั้นเนี่ย เขาก็ไม่เคยเจออุ้มแล้วก็ไม่เคยฝันเห็นอุ้มอีกเลยนะ จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันผ่านไปจนครบ7วัน คุณหนุ่มเขาก็ยังคงพูดคำเดิมเนี่ยซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาว่าอุ้ม คุณช่วยมาหาผมหน่อยได้ไหมผมคิดถึงคุณเหลือเกิน คราวนี้พอเข้าคืนที่7เนี่ย ปรากฏว่าในคืนนั้นพอคุณหนุ่มเขานอน เขาก็ฝัน เขาฝันเห็นอุ้มเนี่ย ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร เอาแต่ยืนแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียวเลยไม่พูดไม่จาอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าสิ่งที่มันน่ากลัวไปมากกว่านั้นก็คือ ข้างๆอุ้มเนี่ย มันมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าเห็นหน้าเห็นตาไม่ชัดเจนนะว่าเป็นใคร ผู้หญิงคนนี้ พูดขึ้นมาว่า กูเตือนมันแล้วมันไม่ฟังกู แล้วก็ถึงคราวเคราะห์ของมันนั่นแหละที่กูจะต้องเอามันไปอยู่ด้วย คราวนี้พอคุณหนุ่มเขาฝันแบบนั้นเนี่ยเขาก็สะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาเลยด้วยความตกใจ พอเช้าวันต่อมาคุณหนุ่มเขาก็เลยรีบนำเรื่องนี้ ไปที่วัดไปบอกกับหลวงพ่อไปคุยไปปรึกษาว่า เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาฝันแบบเนี้ยจะทำยังไงดี ในตอนนั้นทางหลวงพ่อท่านก็บอกมาว่า ตัวอุ้มเองเนี่ยเป็นดวงชะตาอาภัพ มีกรรม แม้ชีวิตกำลังจะไปได้ดีมันก็จะต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาขวางกั้นเอาไว้ และที่อุ้มจะต้องจากไปแบบเนี้ย ก็เพราะว่าถึงคราวเคราะห์ สิ่งที่คุณหนุ่มทำได้ในตอนนั้นดีที่สุดก็คือจะต้องบวชเท่านั้น ในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็เลยตั้งใจที่จะบวชให้กับดวงวิญญาณทั้งสองดวงเนี้ย1 เดือนเต็มๆเลยนะ คราวนี้พอหลังจากที่บวชครบกำหนดสึกออกมาแล้วเนี่ย คุณหนุ่มเขาก็กลายเป็นคนเก็บตัวเงียบไปเลย ไม่สุงสิงกับใคร แต่ว่าจิตใจด้วยความที่ว่าบวชมาแล้ว1เดือนเต็มๆเนี่ย จิตใจมันก็เริ่มที่จะดีขึ้นบ้างแล้ว ในช่วงเวลานั้นคุณหนุ่มเขาก็พยายามทำตัวเองให้มันมีความสุขที่สุด แต่ว่ามันก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง บางทีก็ยังคงคิดถึงอุ้มอยู่ จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันก็ล่วงเลยผ่านไปประมาณสัก 5-6 เดือน ในระหว่าง 5-6 เดือนผ่านมาเนี้ย คุณหนุ่มเขาไม่เคยฝันเห็นอุ้มแล้วก็ไม่เคยฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลยนะหลังจากที่เขาบวชแล้วก็สึกออกมาเนี่ย ซึ่งพอเวลามันล่วงเลยผ่านไปแบบเนี้ย มันก็ทำให้คุณหนุ่มเขามีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แฟนใหม่ของคุณหนุ่มที่กำลังคบหาดูใจคนเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยเธอชื่อว่าเกตนะครับ คราวนี้พอหลังจากที่ทั้งคู่คุยกันได้สักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็มีช่วงที่เกตเธอมานอนบ้านคุณหนุ่ม แต่ว่าหลังจากที่เธอนอนบ้านคุณหนุ่มได้แค่คืนเดียว คืนถัดมา เธอก็บอกว่าเธอจะไม่ไปเหยียบที่บ้านคุณหนุ่มอีกแล้วและจะไม่นอนที่นั่นอีกเลย คุณหนุ่มก็เลยถามว่าเอ้าทำไมล่ะทำไมถึงไม่นอน เกตก็เล่าให้ฟังว่า มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย มาบอกกับเธอว่า มึงออกไป นี่มันที่ของกู พอคุณหนุ่มเขาได้ยินแบบนั้นน่ะเขาก็ตกใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าในใจตอนนั้นน่ะเขาก็คิดว่าเฮ้ยอะไรกัน นี่ผู้หญิงปริศนาคนนั้นน่ะยังไม่ไปไหนอีกเหรอ ทำไมถึงยังอยู่ เพราะตลอดเวลา 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอไม่เคยฝันอีกเลยนะ พอคุณหนุ่มเขารู้เรื่องราวแบบนี้แล้วเนี่ย เขาก็เลยนำเรื่องนี้ มาเล่าให้กับหลวงพ่อฟังอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่หลวงพ่อท่านบอกมาในตอนนั้นเนี่ย มันกลับทำคุณหนุ่มอึ้งไปเลยนะ หลวงพ่อท่านบอกว่า โยม ผู้หญิงคนที่โยมเล่าให้ฟังเนี่ย เธอไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก เธอคือแฟนเก่าของโยมนั่นแหละ ตอนเนี้ยเธอก็ตามโยมมาด้วย ส่วนผู้หญิงคนนั้นที่โยมเคยเล่าให้ฟังเนี่ย เธอไปตั้งแต่โยมบวชให้เธอแล้วล่ะ คนที่อยู่กับโยมเนี่ยก็คือแฟนเก่าของโยมไม่ใช่ใครที่ไหนเลย พอคุณหนุ่มเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะว่า เฮ้ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ นึกว่าแฟนเนี่ยไปเกิดตั้งนานแล้ว แต่ว่าใจหนึ่งเนี่ยก็ยังรักยังคิดถึงอุ้มอยู่นะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่อยากที่จะจมอยู่แบบนี้ละ ในตอนนั้นตัวคุณหนุ่มเขาก็เลยปรึกษากับหลวงพ่อว่าแล้วผมเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง หลวงพ่อท่านก็ให้คำแนะนำมาว่าเดี๋ยวท่านน่ะจะตัดบ่วงกรรมให้ต่างคนต่างอยู่ ส่วนผู้หญิงก็คืออุ้มเนี่ยให้ไปผุดไปเกิดไม่ต้องมาตามแบบนี้มันเป็นบาปกรรม หลังจากที่หลวงพ่อท่านทำพิธีตัดบ่วงกรรมของทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณหนุ่มเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย ถึงแม้ว่าในใจลึกๆเขาเนี่ยก็ยังคงรักแล้วก็ยังคงคิดถึงอุ้มอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะที่ว่า โลกมนุษย์กับโลกวิญญาณเนี่ยมันจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ภายในคืนนั้นหลังจากที่คุณหนุ่มเขาเข้านอน เขาก็ฝัน ในฝันเนี่ยเขาก็เห็นว่าอุ้มเธอเดินมา ร้องห่มร้องไห้ มาบอกรัก มาพูดถึงความเสียใจที่มันเกิดขึ้น และสุดท้ายแล้วเธอก็มาล่ำลา เธอบอกว่าต่อไปเนี้ย จะไม่เห็นเธอแล้วนะ เธอจะไปอยู่ในที่ของเธอแล้ว ดูแลตัวเองให้ดีๆคุณหนุ่มเขาก็นอนร้องไห้เลยนะ คือตื่นขึ้นมาเนี่ยมารู้อีกทีก็คือน้ำตาเนี่ยเปอะไหลเปอะเต็มที่นอนไปหมดเลย ในฝันตอนนั้นคุณหนุ่มเขาก็บอกกับอุ้มไปว่า ไม่ต้องห่วงนะ ในวันสำคัญของเธอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือวันใดๆก็ตามเนี่ย ผมก็ยังคิดถึงคุณเสมอ แล้วก็จะทำบุญทำกุศลให้ตลอด เรื่องทางโลกเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงคุณไปเถอะ ผมยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ผมได้ใช้ชีวิตทางโลกของผมไปก่อนก็แล้วกัน ไว้ชาติหน้ามีจริงเราค่อยกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ และหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นมาเนี่ย คุณหนุ่มเขาก็ไม่เคยฝันเห็นอุ้มอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่คุณหนุ่มเขาได้ไปเจอมากับตัวเอง จุดเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ยก็คือโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะสงสัยกันนะว่า ผู้หญิงปริศนาคนนั้นน่ะ ที่มันมาเอาชีวิตอุ้มไปเนี่ยมันคือใครทำไมมันถึงทำได้ขนาดนั้น คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าตัวคุณหนุ่มเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปตามเรื่องนี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะไม่ได้ไปตามเรื่องที่โรงแรมแห่งนั้น แต่สิ่งที่เขาคิดได้ในตอนนั้นก็คือว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่า ชีวิตอุ้มอ่ะถูกกำหนดมาแล้วล่ะว่าจะต้องมาที่นี่ ต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เพราะว่าในตอนนั้นน่ะอุ้มดวงตก ไอ้ผีเนี่ยมันทำอะไรอุ้มไม่ได้หรอกนอกเสียจากว่าอุ้มตกใจจนช็อกเสียชีวิตไปเอง คือเรื่องนี้ผมคิดว่ามันน่าเศร้ามากๆเลยนะ คนกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วอะแต่ต้องมาจบชีวิตแบบเนี้ยเป็นใครมันก็ยากที่จะรับไหวเนาะ และอีผีตัวนี้นี่นะผมอยากจะด่ามันจริงๆเลย คือ ทำไมวะมันเป็นอะไรคือตายในห้องเสียชีวิตในห้องแล้วทำไมถึงจะต้อง ทำไมคนอื่นถึงมาอยู่ต่อไม่ได้เนี่ยไม่เข้าใจจริงๆมันน่าโกรธมันน่าด่าเนาะผีแบบเนี้ย อันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ว่าเป็นผีเป็นวิญญาณเนี่ยทำไมมันแยกไม่ออกเลยหรือไง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทางโรงแรม คือถ้ามันมีคนตายหรือว่าห้องที่มันมีประวัติเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมช่วยเชิญพระมาทำพิธีสวดเชิญวิญญาณออกไปหน่อยได้ไหม อย่าปล่อยให้คนอื่นเนี่ยจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เลย คือถ้าคนที่มาพักมาเจอแล้วมันเจอปกติเนี่ย ผมจะไม่ว่าเลยนะ แต่ว่านี่คือเจอแล้วมันทำให้ช็อกจนตายเนี่ยจนเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ยผมรู้สึกผมไม่ชอบมันยากที่จะรับได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องที่มันน่าเศร้าที่สุด ที่ผมได้อ่านมาเลยมันมีการสูญเสียกันเกิดขึ้นเนาะ เรื่องหลายๆเรื่องที่ผมเล่ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอแล้วก็จากกันไป ส่วนน้อยมากๆเลยที่เจอแล้วจะต้องมีการสูญเสียกันเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องนี้น่ากลัวน่าเศร้า ผมบอกแล้วว่าก่อนที่จะรับฟังเนี่ยให้เตรียมกระดาษทิชชู่เอาไว้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเศร้ามากจริงๆและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ฟังกันมาจนจบแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยไปเที่ยวพักตามโรงแรมต่างจังหวัดเนี่ย แล้วเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับแบบเนี้ย ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อย คอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยมีค่ากับผมมากๆเลยนะครับ ผมจะพยายามไล่ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนเลย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้ ผมก็ฝากกดติดตามช่องหลอนสเปเชียลฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เอาไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ